ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะมีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ ขึ้น มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ในเมื่อสุขภาพจิตใจเราดี ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ จนจบคลิปแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุก
ยอดแบบนี้อร่อยนะ ยอดเล็กๆแบบเนี้ย เก็บไปกินกับส้มตำดิบๆเนาะ นี่ดูสิ ผักบุ้งเต็มเลย
ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะมีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ
ยอดแบบนี้อร่อยนะ ยอดเล็กๆแบบเนี้ย เก็บไปกินกับส้มตำดิบๆเนาะ นี่ดูสิ ผักบุ้งเต็มเลย
ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เลย อยู่กับธรรมชาติเนาะ ให้ธรรมชาติ บำบัด ของสวยงามเนาะ ใครเห็นใครก็ชอบ
ดูผักบุ้งนี่ยอดเล็กๆ ฝนไม่ได้ตกมา2 วัน ยอดผักบุ้งแต่ยอด
บาย บาย คนค่ะที่มาชมคลิปย้อนหลังให้ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย ของสวยงามเนาะ ใครเห็นใครก็ชอบ บ๊ายบาย รุ่นก่อนปลูกอยู่ตรงหน้าบ้าน สวยมากเลยค่ะ เขาจะออกดอกตลอดเลย แต่ว่า เสียดายตรงที่ว่าเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บผัก
ขึ้น มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รุ่นก่อนปลูกอยู่ตรงหน้าบ้าน สวยมากเลยค่ะ เขาจะออกดอกตลอดเลย แต่ว่า เสียดายตรงที่ว่าเขา เห็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ บรรยากาศก็จะ ประมาณ นำความสดชื่นความสวยๆมาฝาก เพื่อนๆเห็นจะได้มีความสุข มีดอกไม้สวยๆ ตาเป็นโรคเกรงใจหนอนค่ะ เกรงใจมาก ก็เลย นำดอกยี่โถนั้นออก ไม่ปลูกอันนี้เลย อยู่กับธรรมชาติเนาะ ให้ธรรมชาติ บำบัด ในเมื่อสุขภาพจิตใจเราดี ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ จนจบคลิป แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะนี้เลย อยู่กับธรรมชาติเนาะ ให้ธรรมชาติ บำบัด นอนแล้วก็เกรงใจ โอ้โห ชมดอกไม้สวยๆกันนะคะเพื่อนๆ นำความสดชื่น
ดูผักบุ้งนี่ยอดเล็กๆ ฝนไม่ได้ตกมา2 วัน ยอดผักบุ้งแต่ยอด
เห็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ บรรยากาศก็จะคนค่ะที่มาชมคลิปย้อนหลังให้ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เพราะว่า เวลาเราอยากจะชมดอกไม้สวยๆเราไปเจอ ตาเป็นโรคเกรงใจหนอนค่ะ เกรงใจมาก แต่เราก็เป็นคนที่ เกรงใจน้องหนอนค่ะ เกรงใจ ขึ้น มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณ
ดูผักบุ้งนี่ยอดเล็กๆ ฝนไม่ได้ตกมา2 วัน ยอดผักบุ้งแต่ยอด
หนอนเราก็เกรงใจ โอ้โห ชมดอกไม้สวยๆกันนะคะเพื่อนๆ นำความสดชื่น เห็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ บรรยากาศก็จะได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณ ตาเป็นโรคเกรงใจหนอนค่ะ เกรงใจมาก ไปให้ชมด้วย สวยมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าดอกยี่โถนะคะ ของสวยงามเนาะ ใครเห็นใครก็ชอบ ในเมื่อสุขภาพจิตใจเราดี ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้ จนจบคลิป แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน นี่ถ้าฝนตกลงมาสักครั้งนะ ยอดเขาก็จะพุ่งชูมาเลยค่ะ
ยอดแบบนี้อร่อยนะ ยอดเล็กๆแบบเนี้ย เก็บไปกินกับส้มตำดิบๆเนาะ นี่ดูสิ
ผักบุ้งเต็มเลย ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ หนอนแล้วก็เกรงใจ โอ้โห ชมดอกไม้สวยๆกันนะคะเพื่อนๆ นำความสดชื่น ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ ขึ้น มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ บาย ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ ชมแล้วมีความสุข อุ๊ย ตกใจหมดเลย อันนี้เหมือนหนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บผัก
เพราะว่า เวลาเราอยากจะชมดอกไม้สวยๆเราไปเจอได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บผัก ยอดแบบนี้อร่อยนะ ยอดเล็กๆแบบเนี้ย เก็บไปกินกับส้มตำดิบๆเนาะ นี่ดูสิ
ผักบุ้งเต็มเลย ได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ บ๊ายบาย เห็นแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ บรรยากาศก็จะของสวยงามเนาะ ใครเห็นใครก็ชอบ ไว้ให้ชมด้วย สวยมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าดอกยี่โถนะคะ รุ่นก่อนปลูกอยู่ตรงหน้าบ้าน สวยมากเลยค่ะ เขาจะออกดอกตลอดเลย แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าเขาได้ทั้งสุขภาพใจ เห็นแล้วก็เนาะ มีความสุข สุขภาพร่างกายก็ดีตามมาเนาะ มีดอกไม้สวยๆ